ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทริปนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาชม น้ำตก คาดว่า น่าจะเป็นต้นน้ำเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ อยู่ไกลๆ จากครั้งที่แล้วที่มาไม่เจอครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกหนัก ก็เลยทำให้ เห็น สวยงามครับสวยงาม คาดว่าจะเป็นต้นน้ำเลย ต้นกำเนิดแม่น้ำเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ